คำทำนายดวงวันเกิดสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2568 คลิปนี้เป็นดวงชะตา ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงวันเกิดที่จะประกอบไปด้วยดวงสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน รวมทั้งหมด 8 วันด้วยกันครับ โดยจะมีวันพุธกลางคืนเพิ่มเข้ามาอีกดวงเพื่อความสมบูรณ์ของคำทำนาย เรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร รวมถึงมีอะไรต้องระวังบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ดวงชะตาในเดือนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะในเรื่องเงินเรื่องทองของมีค่าของชิ้นใหญ่ๆเดือนนี้มีโอกาสเกิดขึ้นครับ อาจจะเป็นรางวัลจากความมานะพยายามความตั้งใจทำงานจะส่งผลให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ ทั้งในด้านค่าตอบแทน รายได้โอกาสใหม่ๆที่จะเปิดรับมากขึ้น สิ้นปีนี้คุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใหม่ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือได้รับรางวัลความสำเร็จเป็นของมีค่า บางคนโชคดีหน่อยอาจจะได้รถประจำตำแหน่งมาใช้ฟรีๆ หรือบางคนก็อาจจะได้รับมรดกชิ้นใหญ่ประเภททรัพย์สินบ้านรถที่ดิน ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตลอดเรื่อยไปจนถึงครึ่งปีหลังนี้ครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ในภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังไงก็ต้องได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังและอยากฝากเตือนในช่วงระยะนี้ก็คือ ต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนครับและก็ความไม่รอบคอบอาจจะทำให้เสียงานเสียการเสียหายเสียชื่อเสียงได้ หรือถ้าเกิดวางตัวไม่ดีก็อาจจะมีคนเอาไปนินทาว่าร้ายกันสนุกปาก โดยเฉพาะกับคนที่ทำงานมีหน้ามีตามีตำแหน่งสูงเป็นหัวหน้า ก็ยิ่งต้องระมัดระวังเรื่องการวางตัวไว้ให้มากครับในช่วงระยะนี้ เรามาดูเรื่องของการงานกันอีกสักหน่อยครับ ซึ่งเดือนนี้การทำงานส่วนใหญ่ ก็ยังราบรื่นดีครับไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรค ทำกิจการงานสิ่งใดก็จะเจริญก้าวหน้าตามลำดับ ก็เรียกว่าจะทำงานหาเงินหาทองคล่องตัวขึ้น หยิบจับทำอะไรก็ดูจะราบรื่นประสบผลสำเร็จได้โดยง่าย ช่วงนี้ใครมีความรู้เยอะจะได้เปรียบครับเพราะจะได้นำออกมาใช้ในการทำงานทำกิจการมากขึ้น ซึ่งทักษะความรู้ความชำนาญต่างๆใครมีมากก็จะเป็นที่ต้องการของผู้คนครับมีแต่คนมาขอดึงตัวให้ไปช่วยงานต่างๆอยู่เป็นประจำ ยิ่งถ้าวางตัวดีมีความจริงใจก็ยิ่งจะเป็นที่ยอมรับนับถือมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก รวมถึงใครที่มีทักษะด้านภาษา ก็ยิ่งได้เปรียบมากกว่าคนอื่นครับ เพราะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศติดต่อกับต่างชาติทั้งการติดต่อเจรจาเรื่องงานการทำธุรกิจก็จะประสบผลสำเร็จด้วยดีครับ คนที่ทำธุรกิจในช่วงระยะนี้มีเกณฑ์จะได้ร่วมหุ้นทำกิจการงานกับเพศตรงข้ามครับ คุณจะได้ทำงานที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้าซึ่งก็จะส่งผลดีช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับ หรือใครที่ทำกิจการกับครอบครัวกับคนรัก ช่วงนี้ก็ถือว่าจะราบรื่นลงตัวดีครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมกันด้วยดีครับ ส่วนทางด้านการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องงานโดยเฉพาะที่มาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย ถ้าหากเป็นเพศเดียวกันช่วงนี้จะส่งเสริมอุปถัมภ์กันด้วยดีครับ แต่ถ้าหากเป็นเพศตรงข้ามแล้วก็ต้องระวังครับ ช่วงนี้อยู่ห่างไว้ก็ยิ่งดีครับไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นตามมา และอีกเรื่องที่อยากฝากเตือนก็คือหากใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเกี่ยวกับสัญญาต่างๆยิ่งต้องรอบคอบและดูให้ถ้วนถี่ครับ เพราะว่าดวงในช่วงระยะนี้ไม่ค่อยจะถูกกับเรื่องของเอกสารสักเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะเอกสารที่มีตราสำคัญทางราชการก็ต้องดูให้รอบคอบครับเพราะถ้าพลาดหลุดออกไปแล้วจะตามไปแก้ไขก็ยากแล้วครับ ก็ต้องระวังให้มากในช่วงระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน ซึ่งที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจอปัญหาเงินติดขัดเงินขาดมือบ้างเป็นช่วงๆครับ แต่บางคนก็โชคดีไม่เจอนะครับแต่กลับกันเงินทองไหลมาตลอดเวลา แต่ถ้าใครรายได้ยังติดขัดอยู่ ในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ครับก็หมดกังวลกันได้เลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าให้คุณเร่งขยันทำงานมากขึ้นเพราะยิ่งทำจะยิ่งได้ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยขึ้นครับ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังรายได้จะเริ่มขยับเพิ่มมากขึ้น มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ รวมถึงเรื่องเงินก้อนใหญ่ลาภลอยก็จะมีให้เห็นบ่อยขึ้นด้วยครับแต่ไม่ใช่มาจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยนะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานทำการค้าการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันกลับได้ผลดีจนเกินคาด โชคลาภที่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเดือนนี้โดยรวมสุขภาพร่างกายยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ หากก่อนหน้านี้ใครเจ็บป่วยบ่อย เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวตัวร้อน3วันดี4วันไข้ ยิ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนก็ยิ่งจะทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นครับ แต่หลังจากครึ่งปีแรกผ่านไป สุขภาพร่างกายจะกลับมาแข็งแรงสดใสมีพลังขึ้นครับ ทั้งทางด้านพลังกายและพลังใจ จะดีควบคู่กันไป ก็แนะนำให้ฝึกสมาธิบ่อยๆครับฝึกการหายใจมีสติอยู่ตลอดเวลาก็จะดีกับทั้งร่างกายและกับจิตใจครับ ฝากเตือนสำหรับคนที่เป็นความดันสูงโรคหัวใจหลอดเลือด ช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีเป็นพิเศษหน่อยครับ อะไรต้องห้ามหมอสั่งไว้ก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดจะได้ไม่มีปัญหาครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ